สวัสดีครับพี่น้องแม่ บรรยากาศ กินข้าวเช้าพี่น้องห่าแดกดาก อาบน้ำยัง โอ้
ยังครับเดี๋ยว
นี่พี่น้อง
ให้เข้าก่อนเข้าไปอาบ
แกงหน่อไม้ส้มพี่น้อง
เป็นหอจะไม่เก็บเนาะ
อืม คนจะสิตายแล้วคัดผ้าขาวพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ใช่เดี๋ยว บ่กินบ่กิน
อืม
เพราะว่าสิแกงปลาคอผมมันเป็นแกง
โอ้นั่นล่ะแม่มันแซ่บ
บักบัวจนมันแก่แล้ว
มาเด้อพี่น้อง
มันแซ่บ
อืม
เลยเหรอ จับมาให้มึงออกคือไหน
โอ้ยลืมเอาแมงดาเหยาะใส่ให้เอาบ่เจียวมีแมงดาอยู่เด้
บ่บ่
มันบ่ถือกันกับแมงดา
บอกมันได้แผนมาแซ่บเห็น
อืม
มันผู้ใดพูดถึงมันมันนั้นมากกิน คนภาษาเนาะ
ปลาแบบนอก
อันนั้นก็ปลาคอน่ะก็มันซื้อมาแต่บุญได้ล่ะ
อืม
ซื้อพร้อมเลยกุ้ง
แต่โซ่จิ้มมารู้ของคนบ่หลาย เป็นไง
ที่เรียนไหมขึ้นมา
<laughs> ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็ฮ้อนข้าวเจ้าก็ฮ้อน
อืม มันก็ย่างเย็นเนี่ย
เนาะ
ไม่ใช่ถั่วที่มัน มันบ่คือหน่อยเนี่ยใส่ปลา
น้องเบนขึ้นน่ะ
แม่นว่าตื่นบ่
ไม่ได้
แล้ว พอหักสุรินทร์แล้วบ่สันบ่
เนาะมันบ่งามบ่หวัง
เอา
หึ
เรากินบ่ยาก
สันไม่เกี่ยว
นั่งกิน ผู้เดียวเรา
กินกับหมา แล้วกินข้าวแล้วไปเอิ้นบอกท้องขาวมานั่งเฮียงข้าง
มาเป็นหมู่หรือว่ามีหมู่
งานอยู่
นี่วันจันทร์เป็น
มันนี้วันจันทร์
หรือว่ามีหมู่หลายคน
ต้องใส่จะได้ไปส่งเองซะแล้วส่ง
อืมมันบ่หลาย
ส่งหยัง
ส่งบะบ้านหุ่นจักอยู่กับเสือพร้อม ไม่ได้ขึ้นไปเบิ่งแต่เขามาเอาประมาณบ่จับแล้ว
อืม
โอ้เฮ็ดหลายโพดจะกี้กินหยัง
กินทุกอย่าง
อืม
อาหารตักอะไรเล็กน้อย แต่เบิ่งยามแม่ลงมาเพิ่นอยากแกง
อยากหยัง
แกงมาใหม่ กินแล้วก็ปวดขา
เสี่ยงไว้
เครื่องจังไดแล้วมันก็เปิดมาสิบอก
แนวเรามัก
เครื่องมันได้บ่มันย่างเข้าไปมันก็เปิดเบิ่งมันพวกหมอ
เรือไปเสี่ยงไว้ในครัว
มันหยังบ่จางมันเข้มอยู่มันจางตัวมัน
มันฮ้อน
ฮ้อน
มันแซ่บมันแซ่บ
มันฮ้อนมันฮ้อนเอามันฮ้อน
โดนโดนกินเที่ยไหม
บ่ไทยบ่ไทยตอนเนาะ <laughs> อาการกินข้าวแล้ว
มันเป็นทายอยู่ก่อน
กิน เค เอฟ ซี บ่ เอาเงินไหม
นึกว่าสิเลี้ยงเนาะลุงเนาะ
ปิดจ่ายยังมาเบิดมันหลายอันอยู่หั่น
อย่าว่า
ชีวิตหยังสิมีความสุขส่ำเด็กน้อย
เนาะ
ลำบากอยู่บ่ลูก ฟ้าวใหญ่
อืม
ฟ้าวมารับกรรมต่อ
อืม
เอ้ามีภาระเด้ใหญ่ขึ้นมีลูกมีเมีย เห็นบ่มีรู้เนาะ
นี่มันว่าตัวหลานข่อยมาบ่เอาดอกมันว่ามันเห็นข่อยด่าด่าพ่อใหญ่นั่น หาเงินให้ยายหาเงินให้มันใส่บ่ได้มันสิด่าคือยายด่าพ่อใหญ่จ่อย ว่าก็บ่ด่าหยังว่าไปหลินข่อยก็หายแล้วเนาะ
เปิดเปิดเทอมเมื่อใด
ไม่
ออกไปโลด
เรียนอยู่ไสนี่
อยู่อุบล
อืม อยู่อำเภอใด
อำเภอเดชครับผม
เรดอุดมบ่
อำเภอเวท
แม่นค่ะ
ผู้บ่าวเมืองเลดตัวนี้
อืม บ้านนายาว
น่ะ
ออกไปทางไหนฮะ
ผมแม่มันหั่นล่ะ
อืมออกมาทางกันครับ
เออเอาออกลูกหยิบบอกหยิบบอก
มารับ
มัน
ไหนไหน
เจ้าเสียข่อยไปทั่วไปที่เด้อ
ไหน นี่
เป็นหยัง
ข่อยจั่ว
เออผมบ่เชื่อเจ้าดอก
ตาดีค่ะ
มันบ่เจ้าอยู่บ้านนายาวแม่นบ่
บ่ค่ะ
นั่น
นั่น
นาเหย้าหรือหนองเหย้า
น้องยาว
หนองเหย้าอยู่ใกล้ๆกันติดกัน
น้องสั้น
น้องน้องกันบ่มี
เอา บ่สั่งก่อนไปยาวติ
อืม
ถนนห้วยคุ้ม
อืม
มีปูนมากเดี๋ยวลุงจัดให้ผม
ทางไปไอ้ออกไปทางบุญผลิกน่าจะรวย
อืม ไปทางบ้านพ่อกันซะบ่
เอ้า
ทางออกไปทางเกาะ
บุญทลิก
อืม
ออกไป
คนละทาง
ทางบุญผลิก
หืม
บ้านข้อยโขงเจียมพู้น
เนาะอืม
โอ้คนละเส้นโขงเจียมมันไปทางพี่
คนละเส้น
มันก็ไปสอดทางสองเมตรก็เข้าบ้านเจ้า
โขงเจียม
โอ้ยมันก็
แล้วตัว
โขงเจียมโขงเจียมมันผ่านบรรทาโพ
โค้ง
อืม
สี
อืม
แยกไปคนละเส้น
ทางอ่างศิลาไปทางพู้น
เข้าวัดพร้าวไป
ค่ะ ไกลกันเติบอยู่
อ้อมก็ทำแล้วก็ไปได้เนาะ
ไกลกันเติบอยู่
ออกไปหาสแต็กหยังไกลแท้
เบิ่งหน้าไม่ด่าเรา เราคิดว่าเราเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บ
แม่นประเภท
เอาบ่
คนอ้อมค้อมเนาะเราเลยมักอ้อม
อืม
ประเภทบ่ละปากบ่อื่นแต่มันเผ็ดหยังเผ็ดน้ำมันสุ่มบ่
ยีรา
มันมีหยังเผ็ดเลยเหรอ
น้ำตาลที่เผ็ดดูสิ
เห็นบักพริก
อ๋อเผ็ดใบยี่หร่า
อืม
หือบ่ได้ใส่หลาย แต่เก็บมาบ่พอสิบเนาะ
ว่าป่าบ่เป็นนั่นได้คือ
บรรยากาศได้อ้อยผัวไปสนามทำท่าป่วยทำท่านั่นืนี่แหละ
อ ม เนาะ
ไปหาแต่แนวบอก
หัวหน้าสมาคมข่อย
สมาคมข่อยเนาะ
เผลอบ่ได้เด้เข้าห้องปั๊บเข้าห้องปั๊บเด้
สมาคมกี่เด็กบ่
แล้วว่าคนเด็กมันไหนบ่เสือสิมามื้อนี้บ่
อย่าว่า
เจ้าหัวปู
นี่เด้พออาจจะ
ส่งสัญญาณให้เพิ่นใช้เข้าไปก่อนเด้
บรรยากาศมันดีเด้
อืม
ผู้สาวโทรมาหาจะได้หน่วย
กินอะไรลูก
ไอ้
คันเพิ่นสิย่างเข้าไปเพิ่นสิเดี๋ยวหน้าลึกลักลึกลักไป
ก็ซ้ำข่อยแล้วแล้วล่ะ
บรรยากาศมันหนามัน
เขาได้กินแน่ใจไม่ได้กินเนี่ยเขา
ข่อยบ่กินเด้ ข่อยเฒ่าแล้วข่อย
บรรยากาศมันหนาคุ้มเซิงเด้
อืม
นี่หนาคุณเชื่อ
ก็นี่แหงว่าร้องเพลงกันอยู่บัดนี้
เห็นบ่บอกนึงเพิ่นนั่งตัด
เจ้าเห็นอยู่บ่อีตานกับอันพญาลุงแก่กันอยู่เฮือนนั้น
ได้ยินบ่
เห็น
ว่าจะสิตาย
บ่ได้
เฮ็ดคือขนาดนี้
เห็นบ่ว่าข่อยซับตะไคร้อยู่แป้งดูแป้งหิวหลายข่อยบอกไปข่อยนี่มึงข่อยว่า ข่อยขาดรำคาญเลย
พญาลุงมากเหมือนไรเนาะ
ต้องว่า
คอย ความคิดแล้วดีนะพญาลุงเนาะ
อืม
คอนเทนต์แล้วดีดีเสร็จแล้วคอนเทนต์
มันจะแนวคอนเทนต์แล้วมันจะแนวคอนเทนต์
อืม
เป็นตาหัวเด้ของ
มันจะเบิ่ง
อืม
เรา เราเฮ็ดได้จังไดของเราบุ
สุดยอดเลยเรา
อันเพิ่นไปนั่งอยู่วัดน่ะนะ
อันเนี้ยบ่อันนั้นเนี่ยน่ะมันโอ้ยเดี๋ยวก็เปิดเรียกกัน
หัวเราโอเคเลยแหละพญาลุง
อีจานนี่โอ้ดังเป็นพรีเซนเตอร์
ก็มีอะไรแบตเตอรี่ตัดให้มัน
ดังเนาะ
นางเอกช่อง
ช่องนั่นก็เอาช่องนี้ก็เอา
อืม
อุ๋งอิ๋งก็มาจับมือใส่กันกับพ่อยุทธอีกก็แฮ่งดังกว่าอีก
อืม
บ่ได้ค่าตัวจักหม่อง
ยุทธศาสตร์ข่อยครับ ลงรักอีหลีบัดนี้ นี่แหละ
ข่อยว่าเบิ่งแล้วอีตานมันก็เป็นตัวตลกของหมู่ข่อยว่าโอ้กูละตัวลูกสาวกูเด้ข่อยว่า อันบ่รู้ไหนเต็ม
คันมาคันมายี่สิบเก้าเขาจะเอาขึ้นศาลไอ้วงนี่ สอบสวนเลยนะให้มันเด็ดขาด
อันว่าเหรอ
สองคนเนาะ
อืม
ออกคลิปไว้เนาะ
ไอ้ตานมันบ่มาพญายุทธมันพญายุทธจึงจ้องมันว่า
อืม
แล้วจึงจ้องได้แมวแล้วบ่เต็มมันว่าจังซี่
บ่เต็มเป็นคนดอกพอหักเอง
อืม
อีหลีมันว่าจังซี่ได้บ่สิตา แล้วบ่เต็มได้แม่มันว่าพอเบิ่งพังไปพังมาแล้วบ่เต็ม
บ่เกินก็ขาดบ่
อืม
มีแต่ล้น
เออ
บ่มีขาด
มันว่าอีหลี แล้วก็มีแต่ของไปสิเนาะว่า
เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ